สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ก็มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาเบิ่งชมสวนครับผม บรรยากาศอยู่ครับ ปลูกผัก ตรงนี้คือเป็นผักหอมครับ ผักหอมแบ่ง ปกติก็ขี่มอไซค์มาแหละครับ ขี่มอไซค์มาที่นี่ก็ลองเดินลองเบิ่ง ขี่แต่รถหลายก็ย่างลองเบิ่งครับ ย่างมาเบิ่งสวนครับ ใกล้พอ สวัสดีครับ แม่ต้อยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาย่างสวนครับ พามาย่างสวน มาเบิ่งผักครับ ผักหอม ครับ เป็นหอมแบ่งครับ หอมแบ่ง บ่ได้เอาไม้มาครับ เป็นครั้งแรกครับ โฆษณานั่น ครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนครับ อยู่สวน ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นผักครับ ปลูกผัก ครับ สบายดีครับ สบายดีบ่ ครับ กระท้อน กระท้อนปลูกเองอยู่สวนครับนี่ กำลังพอกินครับ ท้อนปลูกเองอยู่สวน ก็ลองทดสอบเบิ่งนะครับ บ่เคยไลฟ์สดเบิ่งจักเทื่อหนึ่ง ก็เลยทดสอบเบิ่งว่าเป็นจั่งใด <laughs> มาเอาครับผม พอดีกระท้อนปลูกไว้ คันบ่ห่อก็บ่ได้กินแล้วครับ ต้องห่อ ลองทดสอบไลฟ์สดลองเบิ่งครับ ปกติยามแลงนี่ก็คันบ่ได้ไปทำงานก็มาหว่านแหล่ะครับ เบิ่งโลดบรรยากาศ หว่านบ่ได้ครับ ผักปอดหลาย หว่านก็บ่ได้ หว่านแหบ่ได้เลยครับ เบิ่งครับ นี่แหละครับ หม่องเคย เรือ หม่องเคยไปหว่านแหครับ หว่านบ่ได้เลย เต็มเลยครับนี่ ใส่ด่างก็บ่ได้ครับ หว่านแหก็บ่ได้ เลยอด <laughs> อดเลยครับ บ่ได้หว่านแห ได้ปลามาปิ้งเลย สวนอยู่บ้านครับผม สวนอยู่บ้านมันสิมีสองล็อกครับ ปลูกผัก เป็นธุรกิจครอบครัวครับ ปลูกผักอยู่บ้านครับ มีผัก <laughs> บ่รู้ว่าโฆษณาสิขึ้นเยอะนะครับผม ขออภัย ลองไลฟ์สดลองเบิ่งครับผม ก็บ่เคยจักเทื่อ เลยทดสอบลองเบิ่ง พอดีทางใหญ่ยูทูบเพิ่นก็ส่งอีเมลเนาะ อีเมลมาให้เบิ่งว่าทดลองไลฟ์สด ก็เลยทดสอบเบิ่งครับ มาเบิ่งไอ้บรรยากาศริมน้ำครับ ริมน้ำพอง ที่เคยหว่านแหนะครับผม ที่เคยหว่านแหใส่ดาง นี่ เดี๋ยวนี้คือหากินบ่ได้แล้วครับ เต็มเลยครับนี่ หากินบ่ได้แล้ว ต้องรอน้ำหลากครับผม รอน้ำหลาก น้ำมาหลายๆ จั่งสิไหลหนีครับ ก็ว่าสิมาเฮ็ดหม่องไอ้หว่านแห สิกั้นเป็นแนว สวัสดีครับ ลูกอีสานคนไทบ้านครับ เอามาเบิ่งบรรยากาศริมน้ำ หม่องเคยใส่ดางครับ เป็นไดน้อผู้ไอ้ช่อง ลูกอีสานเป็นไดครับ ช่องไอ้ยูทูบ ทางยูทูบเพิ่นส่งข้อความมาไป ลองทดสอบไลฟ์สดลองเบิ่งครับ อ๋อ ยังถูกแบนอยู่เหรอครับ ครับ ครับ สู้ๆ ครับ เอาใจซอยครับผม เอาใจซอยครับผม ฝนนี่ตกช่วงสายๆ แหละครับ ตก แต่ว่าบ่ตกแฮงหรอกครับ ตกช่วงสายๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พารวยพาเพลินครับ สบายดีครับ เสียงนกกดปูดครับ ได้ยินบ่ครับ เสียงนกกดปูด อยู่สวนริมน้ำพองครับ เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆ ครับผม ตอนแลงๆ ครับ ตกมื้อเช้าครับผม ฝนตกมื้อเช้าครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชมครับ พอดีก็ลองทดสอบครับ ทดสอบไลฟ์สดลองเบิ่ง โอ้ ขออภัยหลายๆ ครับ <laughs> เมื่อกี้สายโทรศัพท์เข้าครับ ขออภัยหลายๆ เป็นไงครับ ทางพุ้น ทางบ้านฝนตกบ่ครับ ทางพุ้น ทางอุบลติครับ อุบลฝนตกดีบ่ครับ อุบล มื้อนี้ก็ไปส่งแม่นะครับ แม่มาแต่หนองสองห้อง ตอนไปส่งฮอดบ้านไผ่ก็ โอ้ ฝนแฮงครับ ฝนแฮงขนาดเลย ต้องขับช้าๆ ล่ะครับ ฝนแฮงขนาดเลยครับ ครับผม ได้หยังกินน้อครับ ได้หยังกินแลงน้อ โอ้ ตกแฮงครับ ได้ไปไต่กบบ่ครับ ไต่กบไต่อึ่งบ่น้อ อยู่นี่ก็แม่บ้านล่ะเพิ่นไปไต่ โอ้ นึ่งปลาครับผม โอ้ แซ่บๆ นึ่งปลา ลวกผักกับไอ้แจ่วนะครับ แจ่วพริก พริกหนุ่มเนาะ กับลวกผัก ตุ้ยแจ่วคือสิแซ่บเนาะครับ <laughs> คืนวานนะครับ แม่บ้านเพิ่นก็ไปไต่ ผมก็ไปทำงาน เพิ่นก็ไปไต่กบ ได้กบสองตัว โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ลองทดสอบไลฟ์สดลองเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านครับ สิทดสอบเบิ่งจักคราวอะครับผม มื้อรุ่นมีเหตุการณ์ หรือมีอิหยัง จั่งสิลองใหม่ครับผม นี่เป็นครั้งแรกครับผม เป็นครั้งแรกครับ เอา 15 นาทีครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาครับผม ขอลาพี่อรไทยติ คุณอรไทย แล้วก็แม่ต้อยครับผม แล้วก็พารวย ลูกอีสานครับผม ขอลาครับ กินข้าวแซ่บๆ ครับผม กลับบ้านกัน สวัสดีครับ